ผู้สมัครสสในพื้นที่อุดรธานีเนี่ยค่ะเขาไปร้องให้กกตตรวจสอบหลังจากไปพบว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่ลงคะแนนให้กับพรรคของตัวเองมันหายไปค่ะกระดานนับคะแนนกลับเป็นศูนย์ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้กาให้ตัวเองกับมือนะคะซึ่งจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคะแนนค่ะ
แม่ครูเอง นางเยาวลักษณ์คำศรี
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีไปคุยกับนางเยาวลักษณ์คำศรีนะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
หมายเลขสามหนึ่งสามสิบเอ็ดแม่ก็
เป็นผู้สมัครสสอุดรธานีเขตสองหมายเลขสิบพรรคประชากรไทยค่ะหลังจากพบว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่ลงคะแนนให้กับพรรคประชากรไทยหายไปนางเยาวลักษณ์เนี่ยเล่าแบบนี้นะคุณผู้ชมบอกว่าเป็นผู้สมัครสสอุดรธานีเขตสองพรรคประชากรไทยจับได้เบอร์สิบค่ะตนเองเกษียณอายุราชการแล้ว
เข้าใจผิดเวลาให้ข่าวนะเข้าใจผิดเนี่ย
ว่างงานจึงอยากลงสมัครสสเพื่อไปพบปะผู้คนแล้วก็เพื่อเช็คดูว่าพอจะมีคนติดตามตัวเองบ้างหรือเปล่าเรียกว่าเช็คเรตติ้งอย่างนี้
อ่าเก้าสิบทับสองเนี่ยมันอยู่ที่ สสเขต เขตสองเบอร์สิบ นะคะ
ครับเช็คเรตติ้ง
นะคุณผู้ชม ที่ผ่านมาได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปแจกใบแนะนำตัวตามเขตพื้นที่หลายหมู่บ้านพอถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งบ้านชัยพร
อย่างน้อยไหม กกตมาแจ้งเพื่อให้ตามหาคะแนนให้เด็กว่าเราจะ
โดยบัตรสีเขียวเนี่ยค่ะตนเองกาเบอร์สิบซึ่งเป็นหมายเลขของตัวเอง
มีผู้ที่สนใจไหมมีผู้ที่แม่ครู นางเยาวลักษณ์คำศรีหมายเลขสามหนึ่ง
ส่วนบัตรสีชมพูปาร์ตี้ลิสต์ก็กาพรรคประชากรไทยเบอร์สามสิบเอ็ดที่ตัวเองสังกัดอยู่ก่อนที่จะนำไปหย่อนลงหีบแล้วก็ไปเอาบัตรสีเหลืองมาออกเสียงประชามติ
แม่ก็
จากนั้นพอมีการนับคะแนนในหน่วยเลือกตั้งเสร็จพบว่ากระดานคะแนนสส เขตเนี่ยค่ะเบอร์สิบเบอร์ของตัวเองได้สองคะแนนก็แปลว่าหนึ่งคะแนนเป็นของตัวเอง
อืม ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคะแนนเป็นของชาวบ้านที่เขามาลงให้แต่ทีนี้พอไปดูกระดานคะแนนปาร์ตี้ลิสต์กลับเป็นศูนย์คะแนนซึ่งส่วนตัวคิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตนเองเป็นผู้กาเองกับมืออย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งคะแนนค่ะ
นางเยาวลักษณ์คำศรี หมายเลขสามหนึ่ง ก็คือคะแนนจะไปตามหาคะแนนที่กกตมันกายังไงทำยังไงคะแนนมันทำไมมันเป็นศูนย์ในเมื่อ อ่าครูเยาวกาตัวเองอยู่ได้แต้มอยู่ตัวเองนะแต่แต้มพรรคมันไม่มีเราก็เลยข้องใจว่าในเมื่อเรากาให้พรรคอยู่แล้วหนึ่งคะแนนเนี่ยของปฏิริษีเขาน่ะมันหายไปไหน
ค่ะ อืม
ต้องการตรงนี้เท่านั้นเอง
อืม
พอไม่มีคะแนนพรรคนางเยาวลักษณ์จึงถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะแจ้งหัวหน้าพรรคแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักแล้วก็ยื่นหนังสือที่กกตจังหวัดอุดรธานีซึ่งทางผู้อำนวยการกกตก็แจ้งนะคะว่าสามารถตรวจสอบได้ที่ใบรายงานคะแนนซึ่งตนเองก็มองว่าจริงๆต้องไปดูต้นทางก็คือที่บัตรเลือกตั้งในหีบที่ตนเองกาแต่ผอ.กกตก็ยืนยันนะคะว่าต้องเป็นอำนาจตัดสินใจของกกตส่วนกลางค่ะ
เข้าใจผิด เข้าใจผิดเวลาให้ข่าวนะเข้าใจผิด มันไม่น่านะถ้าทำงานแบบนี้นะ
ค่ะ
ตรวจสอบได้ไหมคะท่านผอ.ตรวจสอบผมก็จะให้ไปตรวจสอบที่ใบที่เขาส่งมาถ้าส่งมามันก็เป็นแบบนี้แหละมันก็จะต้องเป็นศูนย์แบบที่ครูเยาถ่ายมา
อืม อืม
เพราะว่าถ้าตรวจสอบที่ถูกต้องจริงๆมันต้องดูที่ใบครูเยากา
อยู่ในกล่อง
มันเอาไม่ได้พี่มัน
อืม อืม
มันทำไม่ได้มันอยู่ในนั้น นอกจากว่า จะต้องอ่า นั่นแหละกกกตังเอ่อกกก
กกตกลาง
กกตกลางเขาเป็นผู้ดูวินิจฉัยนั่นแหละพี่ว่างั้น
ล่าสุดจึงเตรียมยื่นเรื่องให้กับกกต.ส่วนกลางพิจารณานะคะ ให้ไปตรวจสอบคะแนนของพรรคว่าหายไปไหนสำหรับนางเยาวลักษณ์เนี่ยคุณผู้ชมคะแนนรวมๆทั้งเขตนะคะมีคนกาให้เยอะนะ
ให้ข่าว เก้าสิบทับสองเนี่ยมันอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยห้าคะแนนค่ะ
แต่เฉพาะแบบหน่วยเลือกตั้งตัวเองเนี่ย
ค่ะ
คือมีสอง
สสเขตคือได้สอง
อืม
แต่ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมันหายไปไหนมันศูนย์ไม่ได้
ค่ะ
เออ
นะครับ
มันไม่ควรจะหาย
ใช่เพราะตัวเองกาเองกับมือนะครับและไม่ใช่แค่ผู้สมัครสสพรรคประชากรไทยที่ออกมาทวงถามถึงเรื่องคะแนนเสียงครับแต่ว่านายมงคลกิจสุขสินธารานนท์เลขาธิการพรรคทางเลือกใหม่ก็เช่นกันล่าสุดเนี่ยโพสต์ใน
อืม
Facebook นะครับบอกว่าสอบตกคะแนนไม่ถึงตนเองไม่ว่ายอมรับไม่โวยวายแต่ถ้าถูกโกงคะแนนมันคือโกงอำนาจอธิปไตยของปวงชนไม่มีทางยอมเด็ดขาดเพราะคะแนนที่ให้มามันคือความหวังความฝันความศรัทธาความเชื่อใจมันคือภาระหน้าที่ที่ต้องทำแทนประชาชนอย่างถึงที่สุดแล้วก็เมื่อวานนี้มีการไลฟ์ด้วยคุณผู้ชมอยู่ในรถนะฮะบอกเลยบอกว่านี่มันเป็นความหวังที่ทุกคนเนี่ยอยากจะไปดาวอังคารครับ
เป็นความหวังเป็นความฝันที่ทุกคนอยากไปดาวอังคาร อยากไปดวงจันทร์อยากไปอวกาศนะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นความฝันและความหวังของประชาชนที่ต้องการได้แมนยูและลิเวอร์พูลเป็นของคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่มีคนเลือกผมไม่ว่าแต่ถ้าโกงเลือกตั้งเนี่ย ผมไม่โอเคนะครับ ผมไม่โอเคนะฮะ ยังไงผมก็ไม่โอเคนะครับ
คือหลายคนพอฟังไลฟ์แล้วอาจจะมีแบบรอยยิ้มมุมปากแต่ด้วยนัยยะจริงๆที่คุณมงคลกิจต้องการสื่อสารเนี่ยก็คืออยากจะให้มีการนับคะแนนอย่างเป็นธรรมแล้วก็ตัวเองเนี่ยเรียกร้องบอกว่าคือพรรคของตัวเองคะแนนหายไปนายมงคลกิจเนี่ยเดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ที่แจ้งวัฒนะเมื่อวานนี้ด้วยนะครับแล้วก็อ้างว่าพรรคทางเลือกใหม่ของตัวเองเนี่ยคะแนนหายไปมากกว่าสิบเท่าเหลือเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนจากการตรวจสอบในหน่วยเลือกตั้งกว่า เก้าหมื่น กว่าหน่วยทั่วประเทศครับและล่าสุดก็มีการนัดมวลชนกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคตัวเองนะครับแล้วก็ตัวเอง ที่สกายวอล์กสยามครับคุณผู้ชมนัดในวันพรุ่งนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับคุณผู้ชมก็มีการนัดรวมตัวกันในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ครับ